สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาอยู่ที่ร้านปืนพินิจนะคะ ซึ่งที่จะรีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นปืนขนาด ห้าจุดห้าหก นาโต้นะคะ กระบอกนี้นี่ก็เป็นไรเฟิลชนวนกลางอีกแล้วนะคะ ได้รับความนิยมมากๆเลยในเมืองไทยในช่วงนี้คือมีหลายแบรนด์นำเข้ามาเลยนะคะ ขอย้ำเรื่องการระบุใบป .สาม อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับกระบอกนี้เนี่ยก็ระบุเป็นเดี่ยวไรเฟิลขนาด ห้าจุดห้าหกทับสองสองสาม นะคะ ก็คือคุมทั้งสองขนาดกระสุนเลย ก็เยี่ยมดีมากๆนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะก็คือแบรนด์ Angstadt จากประเทศอเมริกา ก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะเห็นแบรนด์ Angstadt เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมเลยหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ซื้อไปทดลองใช้ทดลองเล่นกันนะคะ ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาที่แบบดูสมัยใหม่นะคะ แล้วก็ดูทันสมัย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันเป็นจุดๆเลยว่าทาง Angstadt เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ สำหรับปืนกระบอกนี้นะคะ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างพอเหมาะเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ ปลอกลดแสงก็ให้มาจากโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตา เอ ทู Style ก็คือค่อนข้าง standard นะคะ ใครไม่ชอบก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ ลำกล้องก็เป็นของแบรนด์ Ballistic Advantage ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยทางอเมริกาก็ได้รับการยอมรับกันว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างโอเคเลยไว้ใจได้นะคะ แล้วก็เกลียวลำกล้องอยู่ที่ หนึ่งต่อเจ็ด ในส่วนของประกับนะคะ ก็ทำมาออกแบบมาสวยงามนะคะ เป็นระบบ M-Lock ด้านข้างแล้วก็ด้านล่าง ส่วนด้านบนเนี่ยก็ไม่ใช่ราง Picatinny ยาวเหมือนแบรนด์อื่นนะคะ เขาจะมีการปาดตรงด้านหน้าไว้สำหรับจับ C-Clamp เนี่ยได้ถนัดมากๆเลย วัสดุนะคะ upper lower ก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ทำชุบอโนไดซ์สีดำ feeling ก็จะรู้สึกเหมือนกับด้านๆนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่างานทำมานี่คือค่อนข้างเรียบร้อยแล้ว ถัดมาในส่วนของคันลังนะคะ ก็ทำมารูปร่างหน้าตาสมัยใหม่แล้วทุกคน อันนี้ก็คือสวยนะสำหรับโมคือโมชอบอันนี้เลย แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ทาง Angstadt เนี่ยเขาออกแบบมาขายให้กับพลเรือน สิ่งที่เขาตัดออกไปเนี่ยก็คือระบบ Forward assist นะคะ แล้วก็ dust cover เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีแล้ว เพราะว่าในแง่ของพลเรือนเนี่ยเขาก็มองว่าเราไม่ได้ต้องไปคลุกฝุ่นคลุกทราย แล้วรวมถึงเนี่ย เอ อาร์ สิบห้า สมัยใหม่นะคะ ที่ออกแบบมาทุกวันนี้คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการที่แบบโบ๊ปิดไม่สนิทพวกนี้คือไม่ค่อยได้ใช้จริงเท่าไหร่สำหรับระบบ Forward assist นะคะ เขาก็ตัดทิ้งไป ก็จะได้รูปลักษณ์ที่แบบเรียบๆนะคะ ออกแบบ upper lower มาเนี่ยคือสวยงามนะทุกคนมันดูสมัยใหม่ มันก็ดูมีลวดลายมากขึ้น หรืออย่างบ่อแม็กตรงนี้ก็ทำบ่อแม็กมากว้างเลยนะคะ แมกกาซีนอันนี้ก็ให้มาสองตัวนะคะ เป็นแมกกาซีนของ Magpul บรรจุได้ยี่สิบนัด เนี่ยตรงบ่อแม็กที่กว้างนะคะ เวลาใส่เข้าไปก็คือ ก็คือทำให้เราใส่ magazine ได้ง่ายขึ้น แล้วก็สิ่งที่ดีมากๆเลยของรุ่นนี้นะคะ ที่ให้มาก็คือเขาให้กริบมือของ บี ไฟว์ มา ลักษณะก็คือเป็นโพลิเมอร์ไหมเหมือน Magpul ไหมก็คือเหมือนกัน แต่ว่าเกรดมันจะดีกว่านะคะ แล้วก็มีการทำ stippling เนี่ยด้านข้างสองด้านแล้วก็ด้านหน้า ก็แล้วแต่คนชอบคือสำหรับโมถ้าลองจับดูมันก็เข้ามือมันหนึบมาก แต่ว่าก็มีแอบแบบเจ็บมือเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า stippling ค่อนข้างคมเลย ส่วนของพานท้ายก็เป็นของ บี ไฟว์ เหมือนกันนะคะ ก็ปรับได้ ก็พูดถึงตัวสเปคของปืนกระบอกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดู feeling กัน คือการประทับก็โมว่าก็คือเข้าเข้าหน้าเข้าแก้มเลยอะแล้วก็น้ำหนักนี่คือแบบ น้ำหนักดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวมาลองดูน้ำหนักไกกันนะคะ ซึ่งน้ำหนักไกกระบอกเนี้ยคือไกมันเป็นไก mil-spec เหมือนกับเอ่อ ห้าห้าหก หลายๆรุ่นที่เข้ามาอยู่แล้ว อ่า ไกก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปอนด์ ก็คือเป็นเรื่องปกตินะทุกคน ปืนขนาด ห้าจุดห้าหก ที่เข้ามาเขาจะทำมาเป็น mil-spec น้ำหนักไกประมาณนี้อยู่แล้ว ซึ่งหลายๆคนก็เอาไปแต่งนะคะ อาจจะไปยกชุดไกเปลี่ยนได้เลย หรือว่าเปลี่ยนแต่งไกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโก่งไกนะคะ อันนี้ก็ลืมพูดไป คือมันก็สมัยใหม่มาแล้ว ก็คือทำตัว lower เนี่ย โก่งไกมันจะติดกับตัว lower เลย ตรงเนี้ยก็ไม่สามารถเปลี่ยนตรงโก่งไกพวกนี้ได้นะคะ แต่ว่าโมก็ว่าเขาก็ทำมาสวยแล้ว โอเคค่ะ ก็สำหรับกระบอกนี้นะคะ ลำ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว โมว่าค่อนข้างหายากเลยนะคะ สำหรับลำขนาดนี้ แล้วก็ปืน เอ อาร์ นะคะ อยากจะแนะนำก็คือตอนนี้ เอ อาร์ แบบ ห้าจุดห้าหก เนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ การพิจารณาเลือกซื้อเนี่ยก็อยากให้พิจารณาจากอุปกรณ์ส่วนควบมากกว่า เช่นพวกกริปหรือว่าพานท้ายที่เขาให้มา ว่าแบบคุณภาพเป็นยังไง หรือว่าในส่วนของลำกล้องพวกนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือมันก็มาภายในอ่ะเหมือนกันหมดอยู่แล้ว มันก็อยู่ที่อุปกรณ์ส่วนควบนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ upper lower ลวดลายแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ค่อนข้างต่างกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย การทำสี หรือว่าวัสดุผิวงานพวกเนี้ย ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องค่าตัวนะคะ หลายคนคงอยากทราบกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่โมซื้อ ซี เอ็ม จี มาตั้งแต่สมัยปีที่แล้วอ่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเลยทุกคน คือตอนนี้คือราคาก็คือ drop มาสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาดูที่ร้านปืนพินิจได้นะคะ สำหรับกระบอกนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนจบขอบคุณค่ะ